โอเคครับผมสวัสดีสวีดัตนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปโดนบอได้พ้อกันนะครับผมพบกับช่องผมเบนซ์สายบิน Channel นะครับผม อ๋อมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องนะครับผมมีคำถามหลายคำถามมากนะครับผมถามผมนะครับผมว่า ถ้าเราสมมติว่าเราจองตารางวิ่งเนี่ยจองโซนวิ่งผิดโซนนะครับผม จองผิดโซนในงานเราจะเด้งไหมนะครับผมโอเควันนี้ผมก็ไปลองทำให้ดูเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเมื่อคืนที่เองนะครับผม โอเค อย่าลืมนะครับผมก่อนที่จะไปฟังก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม Let's go โอเคนะครับผมบอไลฟ์นะครับผมสวัสดีสวีดัตนะครับผมบอไลฟ์สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมเมื่อคืนผมก็ไปวิ่งให้ดูแล้วนะครับผมว่า ถ้าสมมุติเราจองผิดโซนเนี่ยงานจะเด้งไหมนะครับผมโอเคคำตอบก็คือไม่นะครับผมคำตอบก็คือไม่เด้งนะครับผมคืองานไม่เด้งซะมาสักงานเลยนะครับผม บ่เด้งมาสักงานเลยนะครับผมตั้งแต่นะครับผมผมจองโซนตั้งแต่เมื่อคืนจองโซนตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับผมถึงตีสามนะครับผมผลออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับผมคือเรา เราก็เรียกว่าขาดงานนะครับผมไม่ได้วิ่งงานสักงานเราเปิดอยู่นะแต่ว่าเราจองผิดโซนนะครับผมเราจองผิดโซนคือผมซอง ผมจองทำคอนเทนต์ผมจองโซนลาดพร้าวแถวสายไหมนะครับผมก็จะเป็นเขตฝั่งแถวลาดพร้าวแปดเจ็ดแถวประเสริฐมนุกิจฝั่งนู้นนะครับผมเนาะ แถวนี้ผมก็จะจองแถวที่ผมวิ่งนะครับผมก็จะเป็น จตุจักรรัชดาลาดพร้าวนะครับผมเนาะจตุจักรก็จะเขตใหญ่นะครับผม ก็ตรงนี้นะครับผมตรง เสือใหญ่นะครับผม ก็จะจองเขตจตุจักรลาดพร้าวรัชดานะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมคำตอบก็มีให้แล้วนะครับผมแล้วก็อีกคำถามหนึ่งเขาถามถามยอดฮิตมากนะครับผมคำถามยอดฮิตนะครับว่าจองโซนวิ่งกับไม่จองโซนวิ่งเนี่ยงานมันจะเด้งต่างกันไหมนะครับผม สรุปเลยนะครับผมงานเด้งต่างกันนะครับผมงานเด้งต่างกันทั้งๆที่แต่ก่อน ก่อนที่จะไม่มีจองจองโซนวิ่งนะครับผมผมคือ งานเด้งดีมากนะครับผมจริงๆนะครับผมไม่ได้ยอตัวเองนะครับผมคืองานเด้งดีมากเลยนะครับผมงานเด้งดีมากนะครับผมทั้งๆที่ผมไม่ค่อยได้วิ่งนะครับผม ทั้งๆที่ผมไม่ค่อยได้วิ่งผมออกไปงานก็เด้งปกตินะครับผมส่วนมากผมจะวิ่งตอนกลางคืนนะครับผม ตอนกลางคืน ผมไม่ได้จองโซนวิ่งแต่ก่อนไม่มีจองโซนวิ่งนะครับผมตอนกลางคืนจากเที่ยงคืนถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยผมจะได้อยู่ประมาณห้าหกร้อยนะครับผมได้อยู่ประมาณห้าหกร้อยแล้วก็หลัง ตั้งแต่มีจองโซนวิ่งมาเนี่ยคือคนที่เขาจองเขาจะเด้งดีกว่านะครับผมเขาจะเด้งดีกว่านะครับผม บอกสำหรับผมนะครับก็จากเที่ยงคืนถึงตีตีห้าเมื่อคืนนะครับผมตีห้าครึ่งผมได้อยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับผม ผิดเป้านะครับผมผิดเป้าถามว่ามันดีไหมนะครับผม มันไม่ดีสำหรับคนไม่จองอะดิครับผม แต่ว่าถามว่าเราถ้าเราจองล่ะมันจองไม่ทันนะครับผมบางครั้งมันก็บางคนก็จองข้ามไปเป็นสิบ สิบห้าวันยี่สิบวันเป็นเดือนครับผมเนาะ บอกเบอร์เกินไปนะครับผมบางคนมันก็มีตารางกะให้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผม บางคนก็จะจองหมดไปแล้วเอาสมมติว่าเขาวิ่งอยู่รัชดาใช่ไหม จองรัชดาเลยอาทิตย์นี้จองเออเวลาไหนเขาวิ่งปุ๊บ เขาก็จองเวลาเราจะวิ่งเอาไม่มีนะครับผมเวลาเราจะออกวิ่งคือมันเต็มแล้วนะครับผมมันเต็มแล้ว เราก็จะเสียก็เรียกอะไรนะไม่ค่อยเด้งเหมือนคนอื่นนะครับผมงานจะไม่ค่อยเด้งเหมือนเหมือนในคนที่เขาจองโซนนะครับผมเนาะคนที่เขาจองโซนก็สรุปมาให้แล้วนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมาว่าจองโซนวิ่งเนี่ยมันจะเด้งดีกว่า จะงานจะเด้งดีกว่า ที่ไม่จองไหมก็สรุปเลยนะครับว่าเด้งดีกว่านะครับผมของก็ดีจริงๆนะครับผม <laughs> คือ เทียบกับคนที่ไม่จองนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนผมก็จองครั้งแรกนะครับผมปกติผมก็ไม่จองนะครับผม เพราะว่าผมวิ่ง ตอนนี้ผมวิ่งสองแอปนะครับผมผมก็ไม่จองโซนวิ่งนะครับผมผมก็ จะกดงานโรบินฮูดไว้แล้วก็ไปวิ่ง Grab นะครับผมแล้วก็ไปส่งอาหาร Grab แล้วกลับมาส่งโรบินฮูดนะครับประมาณนี้นะครับผม ผมรู้สึกว่าทำแบบนี้อ่ะคือมันเห็นยอดเห็นยอดเร็วกว่านะครับผมเห็นยอดไวกว่าแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยนะครับผม งานตัวไหนไม่ไปแล้วก็ไม่กดไกลแล้วก็ปัดนะครับผม ไม่ต้องเก็บอินแต่ก่อนนี่ผมเก็บอินทำไมผมเก็บอินแต่ก่อนทำไมผมเก็บอินนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้านะครับผมแล้วก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าแต่ก่อนทำไมผมเก็บอินโอเค อี พี นี้จบกันแค่นี้นะครับผมโอเคนะครับผม เจอกัน อี พี หน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ฝากเป็นกำลังใจ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ